โรงแรมนี้สวยดีเนอะ มีมานานแล้วเหรอ
ปล่อยเวลาให้เนิ่นนานกว่า 6 ปีนับจากความสำเร็จในหนังยาวเรื่องแรกอย่าง Vanishing Point ที่คว้า Tiger Award จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติรอตเทอร์ดัมที่เนเธอร์แลนด์ หากจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่า เพราะผลงานล่าสุดที่จักรวาลนินธำรงบ่มเพาะมานาน เรื่อง Anatomy of Time ได้รับเลือกให้ฉาย World Premiere พร้อมเข้าสายประกวดหลักเทศกาลภาพยนตร์เวนิสซึ่งเขาเองเคยทำหน้าที่โปรดิวเซอร์ส่งหนังไทยอีกเรื่องอย่างกระเบนราหู ชนะรางวัล
ข้าวมันไก่
Best Picture จากสายประกวดออริซอนติมาแล้ว
ร้านสีดำ ชอบขึ้นมาเล่นสีแดง หน้ามรสุมมันจะเข้ามาหลบ
ถ้าช่วงที่ใช้เวลานานที่สุดก็น่าจะเป็นการหาทุน เพราะว่าก็มันก็เป็นช่วงปกติเนาะ research and development ช่วงแรกมันก็จะยาวที่สุด ช่วง production เนี่ยพอเงินมันพร้อม production มันใช้เวลาไม่นานนะฮะ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้split ถ่ายเป็นสองช่วงเนี่ย วันถ่ายจริงๆ เดือนเดียวก็เสร็จอะไรเงี้ย ที่เหลือก็คือการ post production ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณเกือบปี สี่ประเทศครับ คือ ก็ไทย ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ แล้วก็สิงคโปร์ครับ
กระแสหนังไทยที่มาแรงในต่างแดนปีนี้เริ่มตั้งแต่การคว้า FIPRESCI Award หรือรางวัลสมาพันธ์นักวิจารณ์ภาพยนตร์นานาชาติของพญาโศกพิโยคค่ำผลงานไทกิศักดิ์พิสิทธิ์จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติรอตเทอร์ดัม
One for the Road is a buddy drama
รวมถึง One for the Road งาน กำกับของณัฐวุฒิ
about these two best friends
ภูลพิริยะที่ได้ผู้อำนวยการสร้างมือดี
who have been separated
ระดับโลก
and have to embark on a final road trip across the as the director for this film is to write myself down the memory lane
อย่างหว่องกาไว ก็ชนะรางวัล World Dramatic Special Jury Award Creative Vision จากเทศกาลภาพยนตร์ซันแดนซ์
because all the characters and some of the plot are loosely based from my real life experiences.
นอกจากนี้ยังมี Memoria ของอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลที่คว้า Jury Award จากเทศกาลหนังเมืองคานส์เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน และร่างทรงหรือ The Medium ผลงานร่วมทุนสร้างไทยเกาหลีใต้ฝีมือโต้งบรรจง ก็ยังคว้ารางวัลปูชอนช้อยส์จากบูชอน International Fantastic Film Festival ครั้งที่ 25 และยังทำรายได้เปิดตัวอันดับหนึ่งในบ็อกซ์ออฟฟิศเกาหลีใต้มาแล้ว
หลายชั่วอายุคน ร่างทรงเหรอ หนูว่ามันไร้สาระหนูว่ามันไม่มีจริงอะ
ซึ่งความน่าสนใจของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือทุกเรื่องเป็นผลงานร่วมทุนสร้างทั้งหมด
อยู่ดีก็แบบเรา ย่าบายักจะเลือกเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่มาเป็นร่างของท่าน
โดยในมุมของผู้กำกับและผู้ติดตามข่าวสารภาพยนตร์โลก มองว่าการร่วมทุนสร้างเป็นการพิสูจน์ฝีมือของผู้สร้างชาวไทย และเป็นโอกาสที่ดีกว่าในการพาคอนเทนต์ไทยไปไกลต่างประเทศ
มิ้ง ช่วงนี้มีได้ยินเสียงใครมาเรียกบ้างหรือเปล่า แล้วมีเผลอไปตอบรับบ้างไหม
ฮะ
แต่ถ้าหากว่าญาอยากมาเข่ามาเทียมมันอีหลี
การ co กันพี่ว่า
มึงเสียจังไดเอา
เดี๋ยวนี้มันต้องมัน globalize อะเนาะมันระดับโลกอ่ะมันสมมุติว่าเราทำหนังที่เมืองไทยอย่างเงี้ยถูกไหมเนี่ยเป็นคำถามที่หลาย ๆ คนถามเคยถามกันมาหรือว่าปาร์คเองก็เคยถามพี่ว่ามีโอกาสไหมที่หนังไทยเนี่ยจะได้ไปเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่จะตอบได้ก็คือมีโอกาส แต่ว่าหนังเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหนังอย่างมันต้องไม่ใช่แค่หนังท้องถิ่นอะปาร์คมันต้องไม่ใช่แค่ทำเองฉายเองในประเทศคนดูในประเทศเราดูแค่นั้นหนังจะต้องควรจะต้องถูกนำไปแบบ ไป publish ในระดับโลกโรงหนังเองอ่ะเขาก็เริ่มเห็นว่ามันก็หนังอินดี้หรือหนังอะไรเงี้ยมันก็มีความสำคัญคือมันอาจจะไม่ได้ทำเงินมากอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันก็สร้างคนทำหนังอ่ะ
คือจริงๆไอ้เรื่องพวกนี้เราก็พูดกันมานานเนาะคือพูดกันมาเป็น10 ปีมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นผมก็เลยไม่ค่อยจะหวังอะไรเท่าไหร่ คือเหตุหนึ่งที่ไม่ได้แบบไปคาดหวังว่ามันจะต้องดีกว่านี้เหตุผลหนึ่งเพราะว่า คือเรารู้สึกว่าไอ้หนังอย่างที่เราทำอ่ะ มัน คือให้ดูว่าเงินมันมาจากไหนแล้วหนังมันก็จะไปที่นั่นแหละ ใช่ไหมฮะถ้าสมมุติว่าหนังที่ผมทำมันเป็นหนัง mainstream เป็นหนังสตูดิโอที่คนไทยอยากดู หนังมันก็มาจากเงินมันก็มาจากในประเทศแล้วมันก็ไปหาคนในประเทศ ซึ่งมันก็เป็น logic แบบง่ายๆเนาะ
แม้ดูเหมือนว่าจะเป็นปีแห่งหนังไทย หากสิ่งที่น่าเสียดายคือโอกาสที่ผลงานภาพยนตร์เหล่านี้จะได้กลับมาฉายไทยในช่วงที่ยังมีกระแส หากเพราะสถานการณ์โรคระบาดจึงทำให้หลายเรื่องต้องรอเวลาที่เหมาะสม และยังไม่มีกำหนดลงจอเร็ววันนี้ กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน